Rabbit Pig Channel ก่อนจะไปชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
วันนี้จะพาไปเที่ยวชมสตรีทอาร์ตริมมูล ตะลุยย่านเมืองเก่า ท่าแม่น้ำมูลในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ตอนแรกว่าจะไปดูภาพวาดศิลปะริมมูลที่เคยมี แต่ตอนนี้เขาทำใหม่แล้วค่ะ เป็นทางยาวไปถึงวัดสุปัตเลย เราก็เดินเดินดูไปเรื่อยๆค่ะ ตรงทางออกตลาดใหญ่ก็มีอีกหนึ่งภาพ รูปตรงซอยทางออกตลาดใหญ่ แนวความคิด เชื่อมโยงจากตะวันตกสู่ตะวันออก ศิลปะที่นำพาความคิดจากต่างแดนสู่ความบันดาลใจของศิลปะอุบล เป็นการเชื่อมโยงความคิดจินตนาการตามยุคสมัย จากขาวเทาดำสู่สีจากจิตรกรรมอีสานค่ะ เดินไปอีกสองซอยเล็กๆข้างวัดหลวง เป็นรูปพ่อใหญ่เคนกับหมอลำถูทาค่ะ อยู่ซอยข้างโรงแรมศรีอีสาน เคนดาเหลา และทองมากจันทลือ หมอลำถูทา ศิลปินแห่งชาติ หมอลำชื่อดังอีสาน แนวความคิด สื่อถึงความรักความเข้าใจในวัฒนธรรมท้องถิ่น วิถีชีวิตชุมชน สังคมที่ดีงาม และการใช้ชีวิตไปพร้อมกับโลกในปัจจุบันอย่างมีความสุขค่ะ เดินไปอีกนิดก็จะเป็นรูปตึก รูปนี้ชื่อว่า Ubon City 2017 ค่ะ อยู่บริเวณซอยข้างโรงแรมศรีอีสาน
รถมา สวยไหมคะ
เป็นการบันทึกภาพอดีตบนผนังหินของผาแต้ม นำพาไปสู่เมืองในอนาคตบนผนังกำแพง และผู้ชมเป็นดั่งตัวแทนของปัจจุบัน เป็นแนวคิดที่ต้องการให้อดีต ปัจจุบัน และอนาคตอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ให้ผู้ชมตระหนักถึงการมองหาคุณค่าสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัว รวมถึงจินตนาการที่จะผลักดันให้พื้นที่และชุมชน เกิดความสอดคล้องในการดำเนินชีวิตที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
ข้ามถนนจากซอยทางออกตลาดใหญ่ ก็จะเป็นภาพศิลปะรูปนี้ค่ะ
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you
ข้างๆก็จะมีร้านกาแฟอยู่ด้วยนะคะ
asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby
แนวความคิด ตั้งใจสร้างสรรค์งานกราฟฟิตี้นี้ให้เป็นภาพสีสันสดใส จากแต่ก่อนเป็นซอยที่มีกองขยะที่อยู่ของหนู ตอนกลางคืนมืดน่ากลัว จึงสร้างสรรค์เป็นรูปหน้ายักษ์และเสือ อีกส่วนหนึ่งของผลงานจะอิงกับคำขวัญของจังหวัดอุบล ดอกบัว ปลา ภาพวาดผาแต้ม
I know you told
พอถ่ายรูปกันเสร็จก็ไปกินของหวานกันต่อเลยค่ะ หวานบวกเท่ในเวลานี้นะ เราไปกันต่อที่ร้านหวานยกกำลังดีค่ะ นี่เราสั่งเป็น สี่สหายสายหวานกับเฉาก๊วยทวินภูเขาไฟค่ะ ปกติจะลอดออกมาช่องนี้ วันนี้ไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาไม่ส่งออกมาทางช่อง <laughs>
หวานหวานหนักๆ
ได้แล้วจ้าสี่สหายสายหวานกับเฉาก๊วยทวินภูเขาไฟของเรา
One eternity later.
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วยใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเข้าท่าค่ะ บรรยากาศร้านตกแต่งแบบกระท่อมน้อยๆ 4-5 หลัง เดิมเป็นร้านต้นไม้ใหญ่แถวๆทางเข้าวัดหนองปลาปาก
Wow.
แล้วแต่เชฟปรุงเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าท่าแบบยกร้านเลือกได้3เส้น
คนเลยไหมคะ
เราสั่งเป็นเส้นเล็กเส้นหมี่
คนเลยค่ะ
และก็เส้นบะหมี่เหลืองค่ะ
คน
จะบอกว่าถ้วยใหญ่สมคำล่ำลือมากแม่ ก๋วยเตี๋ยวอร่อย บรรยากาศร่มรื่น มีต้นไม้ใหญ่อยู่กลางร้าน ร้านก็ตกแต่งสวยงามมากค่ะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ใหญ่จริงๆ พนักงานน่ารักมาก บริการดีประทับใจค่ะ
You're giving me wind and rain. Some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
จบไปแล้วค่ะกับคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย